ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะคร
วันนี้จะมาทำวันนี้จะมาทำต้นอ่อน
ับ
ผัดกวางตุ้ง ไปเดินตลาดมา นานๆมีทีหนึ่งเห็นน้องเขาว่านะครับ ก็เขาก็จะเกษตรกรเนาะเขาจะเอาเมล็ดกวางตุ้งโปรยแปลงผัก เสร็จปุ๊บพอเริ่มงอก พอมันเยอะไงครับ พอมันเยอะเนาะเขาก็จะดึงต้นที่ ที่ออกมาเพื่อที่จะไม่ต้องแย่งสารอาหารกัน ก็เลยจะเอาตัวเนี้ยมาขายมัดละสิบบาท ก็เลยลองซื้อมาผัดเผ็ดดู เออไม่ไม่ใช่ ก็เลยลองซื้อมาผัดน้ำมันหอยดูเนาะตอนนี้ก็เปิดแก๊สให้ร้อนๆเลย แล้วเดี๋ยวมาโขลกกระเทียมพริกมาไว้ อ่ะเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมีเนาะพริกกระเทียม แล้วก็ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไป เตาแก๊สกระทะร้อนแล้ว ร้อนกระทะร้อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปผัดเลย อืม ไม่ร้อนเท่าไหร่ อาจจะเติมน้ำสักนิดนึง ปิดกระทะนิดหน่อยโอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ